ปิดเสียงเลยไหม
เออ
โอ้ Hello ไม่ขยับเลย โอ้พ่อเปิดวิดีโออยู่ เจ้าน้ำฝน เป็นนกที่นิ่งมาก มันไม่ขยับอะไรเลย แม้ว่าจะมีใครมากวนก็ตามนะครับ มันคงใกล้จะหลับเต็มทีแล้ว เห็นตัวเองในกระจกไหม มันบอกว่า มันใช่เราหรือเปล่านะ มันใช่เราหรือเปล่า นี่นะ มันเข้าไปแล้ว มันเข้าไปแล้วแม่
พ่อถ่ายคลิปอยู่
สารคดี ชีวิตนกสีฟ้า ที่ไม่ขยับไม่ไหวติงเลยนะฮะ มันเป็นนกที่หน้านิ่งมาก ใช่ไหม หน้านิ่งไหมโอ้ ไม่เข้าไปอยู่ข้างในเหรอ อยากกินแทงเปล่า ว้าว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 โอเค
กล้าหมอนลูก กล้า พามา ยืนขึ้น
นิ่ง นิ่ง นิ่ง
มันเข้าไปเองเหรออากาศ
อืม หิวไหมหิวไหมวันนี้กินข้าวอิ่มไหม ตกใจเหรอ ตกใจเปล่า ตกใจบ่ มันก็คือกล้องนั่นเอง ไม่ขยับใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋
นี่คือเจ้าหลง เจ้าหลงคือจอมดุประจำบ้านนี้
มันคือเลิฟเบิร์ด ที่ดุมาก
ดุยังกับหมาเลยดุยังกับหมาเลย
ไหน ลองทักทายสิ
อิบอิบ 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 อิบอิบ
อ้าว หลงไม่ยอมทัก สงสัยจะง่วง เลยไม่มีอารมณ์นั่น ปากมันเป็นจะงอยอันยิ่งใหญ่ สามารถเกี่ยวเรือดำน้ำหรือว่ารถถังได้ หรืออีกชื่อหนึ่งมันก็คือ
Angry Bird <laughs> ดูปากฉันซะก่อน ไทแรนโนซอรัสชัดๆ
ดุไหม เห็นตัวเองไหมเห็นตัวเองไหม โอ้ยหน้าตาน่ากลัวสิ้นดีเลย
หน้าตาน่ากลัวจริงๆเลย ถ้าเปิดกระจกให้เนี่ยถ้าเปิดจอให้เนี่ยมันต้องพุ่งมาใส่แน่เลย
ดู ดู อืม โอ้ยดูฟันมันสิ ดูฟันมันสิ นี่มันคือ Angry Bird ชัดๆ
Angry Bird ที่ไหนนะนี่มันเลิฟเบิร์ด เลิฟเบิร์ดอัลโหลอัลโหล
ไม่กวนละ ให้นอนได้
ไม่กวนกี่โมง ไม่กวนกี่โมง
นี่คือที่นอนของเจ้าหลง เป็นที่นอนผ้าเน่าของเขานะครับ เขาก็อยู่แถวๆนี้แหละ แถวๆนี้ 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 ดึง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 โอเค ไม่กวนละ ฝันดีลูก ที่นอนประจำของเขา ก็คือหลังกรง โอเค